รถเขาก็บ่อยากได้
ครับ
เงินเขาก็บ่อยากได้หลาย
ครับ
เขาบ่ต้องการ เขาอยากได้เข้าหลายๆพวกเงินนี่มันของ ตัวมังตัวเท้าสิของถือไว้บนดวงเขาไปให้เขา
โอ้ครับ แต่ว่าข้าวน้ำซ้ำปลานี่สำคัญเนาะตุลอดเนาะ
โอ้ นั่น
โอ้โธ
<laughs> นี่แหละ
โทษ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  เข้าท่าขนาดครับได้หมกครับเนาะตุลอดเนาะโอ้ครับอ่ะ
ลง อืม อืม
ปลากระเดือดปลาเล็กปลาน้อยครับ
อืม
โอ้ดีไรครับดีไร
บุญก็คือเขานะ
ครับครับครับ
คันเขาบ่มีเขาแม่น้ำกินก็บ่เฮ็ดบุญบ่ได้
คือว่าแนวกินแนวอยากนี่เขาก็แทบบ่ได้ซื้อเนาะตุลอดเนาะคือว่าไงเขานอนเฝ้าเขาเฝ้าให้เฝ้านาเขานอนอยู่ที่เนาะ
อืม ก็เขาหนา
ครับที่มาของบุญก็คือเข้าแม่นบ่ครับ
เขาหนาเฮ็ดเขาหนากิน
โอ้
คันบ่มีเขาจะเป็นบุญได้หรือ
ครับโอ้แม่นแม่นครับ
เนาะ ก็เขาเนาะเป็นบุญน่ะ
แม่นบ่ครับ
เขาเขา
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้อง มาพ้อกับอ้ายรอดหรือว่าตู้รอดของเราอีกมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ ผู้ชายที่มีความสุขกับธรรมชาติป่าเขา กับความพอเพียง ที่บ่ต้องการหยังมากมายครับพี่น้องครับ ไปเล่นนำเลาไปฟังเรื่องราวดีๆ ของอ้ายรอดนำกันเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ไม่ตอกเข้านี่ใส่ไม่หยังครับแบบตลอดครับ
ไม่สาง
ไม่สางไม่สางนี่มันดีกว่าไม่อย่างอื่นแบบใดครับ
มันเหนียว
ไม่สางนี่ดีกว่าไม่อย่างอื่นเฮ็ดตอกเข้าเนาะ
อืม เนี่ยขุดตะกิ้วออกเนี่ยไม่สางปอมหลาย มันเหนียว
ก่อคือหยังครับให้ถามนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือปอมันนั่นแหละ
โอโอปอโอ
ที่เขาจักเราวันนี้มันมันนะได้ไปแล้วสองท่อน
นะครับ โอ้ เตรียมตัวเนาะครับเนาะเตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมไว้
อืม
โอ้ครับพี่น้องครับ
เออว่าได้
ในหมู่บ้านมีบุญกฐินมื้ออื่นนะครับแล้วสิเฮ็ดจั่งใดครับมื้ออื่นน่ะตอนเช้าเราจั่งเข้าไปแห่นำเพิ่นจักหน่อย
อืม เศร้ามันน่ะ
ครับ
คันบ่มีเขาจะเป็นบุญได้หรือ
ครับ
เนาะ
โอ้แม่นแม่นครับ
ก็เขาเนาะเป็นบุญน่ะ
แม่นบ่ครับ
เขาเขา
คือว่าไงเรานอนเฝ้าเขาเฝ้าไร่เฝ้านา
อืม
เรานอนอยู่ที่เนาะ
ก็เขาหนา
ครับที่มาของบุญก็คือข้าวแม่นบ่ครับ
เขาหนาเฮ็ดเขาหนากิน
โอ้
ไป ทำบุญน่ะบ่มีเขากินน่ะเจ้าสิไปกินจังไดเขาสิให้เขาได้จังไดบุญ เขาต้องกินข้าวแล้วทีนะขนมอยู่หั่นข้าวต้มอยู่หั่น ข้าวในกล่องอยู่หั่นว่าเป็นข้าวว่าเป็นบุญเขา มันบ่มีข้าวบ่มีเป็นบุญดอกอ่ะ
แม่นบ่ครับ
อืม
โอ้อืม
ต้องเอาข้าวมาก่อน
ครับเว้าง่ายๆ
ข้าวเอาน้ำมาแล้วก็ค่อยปัจจัยก็ค่อยน้ำก้นแม่นบ่ล่ะ
โอ้
ปัจจัยก็ค่อยน้ำก้นว่าเออเจ้านี่ กินข้าวที่โต๊ะหยังกินข้าวที่ตาหยังกินปุ่นหากิน แกงบักมี่แกงหยังก็ว่าไป กินเขาละกันแล้วไป เขากินน้ำมันก็สู้กันยังบุญ
ครับ
ตัวนี้ ฐานร้อยหนึ่งมันบ่ เออนี่เป็นส่วนบุญของเราว่าถึงนี้มันนะ
ครับ ก่อนที่เฮ็ดบุญนี่เราต้องมีข้าวอยู่ในท้องก่อน
เขาต้อง
เราเราต้องอิ่มก่อนนะครับเนาะต้องต้องมี
เออไปนี่ก็ต้องเขาก็เอาข้าวนมเขาอย่างว่าละจังเขาเฮ็ดดวงทานทีละเขาต้องเรียกมากินไปกินละก่อน
โอ้ โอ้ ครับครับ
กินแล้วก็
โอ้
เขาก็ถามยังเงิน
ครับ
ต้องเขากินกินเขาจะจู้หากินเด้อตำส้มเด้อ แกงบักมี่เด้อแกงยอดเต่าเด้อแม่ครัว เห็นบ่
ครับ
พอได้เวลาแล้วก็ มากินข้าวกัน กินอิ่มกินอย่างไรก็แล้วไปละ จนแห้งพนะ
ตากจนแห้งใช้เวลาจากมื้อครับคันแดดอยู่จั่งซี้
เอามือเดียว
มื้อเดียวโอ
แรงเดียวแรงเดียวแร้งเดียวซะนะ
โอ้ตอกนี่แดงเดียวก็พอบ่ครับมื้อเดียวก็พอเนาะ
อืม อืม
ตอนนี้ข้าวเรานี่ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับจั่งจั่งเตรียมตอกแบบใด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วเขามันกลมละ
ปกตินี่เราเตรียมตอกไว้ถ้าไอ้มัดข้าวนี่โดนปานใดจั่งสิได้เกี่ยวพอเดือนบ่ครับหรือว่างเดือนนี่นะ
โอ้เดือนหน้านี่ละ
โอ้เดือนหน้านี้
อืม
ผมว่างเดือนนะครับเนาะ
เดือนหน้าเดือน
อ๋อ
ออกมานี่ละ
เดือนหน้าก็ได้เกี่ยวแล้วเนาะ
อืม เดือนสิบสองร้อยกระทงนี่ละ
ครับ
สิบเอ็ดแล้วก็เบิดแล้วบ่ สิบเอ็ดเบิดแล้วก็สิบสองเนาะ
ครับ
เดือนสิบสองร้อยกระทงกันแล้วกัน
อ๋อแล้วซุมื้อนี่ข้าวนี่เขาใช้รถเกี่ยวแล้วตุรอดแบบใด แล้วมันมันรถเกี่ยวเราต้องเอาตอกอยู่ติ หรือว่าบ่เกี่ยวกับเราครับเรามัดเอา
ห้าปีนี่ตู้ตู้บ่มีเงิน
โอ้
มันแพงนะหาเขาแพง
โอ้ครับครับดีสุดก็คือเฮ็ดแบบโบราณบ่ครับตากแล้วก็เอามาตีมาหยังน่ะเนาะ
เออกับโบราณน้อยใจน่ะ โบราณล่ะเฮ็ดอยู่นี่
โอ้เฮ็ดแบบแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดจั่งซี้เนาะ
โอ้ยจังซี่ล่ะเนาะ
พ่อแม่พาเราเฮ็ดจั่งซี้
ตาก ตากพรนี่มันแห้งไว้
ครับ
แล้วมันก็บ่ได้ตากน้ำได้
โอ้
เอากู้แล้วก็ปีนขึ้นแล้วก็ได้แดดหนึ่งสองแดด แดดสามน้ำแรงเขาก็กู้ขึ้น
เอามาใส่ลานไว้ตี
ใส่น้ำใส่มุ้งเขียวไว้
ครับโอ้ ซุมื้อนี่ลานก็สิหายากแล้วเนาะตลอดเนาะ
ไว้ยากพวกมุ้งเตรียมไว้แล้วเหรอ
โอ้เอ้ยใส่มุ้งเขียวเนาะครับเนาะโอ้ครับครับครับ
อืม บ่มีกี่ควายซื้อมัน
โอ้ครับมัน
ดีหลาย
เริ่มเป็นแบบใหม่ไปแน่แล้วเนาะ
เออแต่ว่า มันก็ดีอยู่กัน มีเงินให้เขาแต่ว่ามันมีหม่องตากนะสำคัญ
ครับ
ที่ไปตากไสหง
ครับ เนาะ
ตากบ่ได้แห้งแห้งบ่แห้งนี่เหม็นอู้เหม็นอู้อีกว่าเหม็นสาบอีก
ครับ
มานี่ยังไปสีบ้านน่ะ ผู้เขาสีเขาพอผู้ผู้เขาไปสีให้พอเขาว่ามันเหม็นสาบ
โอ
เขาเจ้าเขาบ่แห้งตัวสีบ่แหลกนะ
้ โอ้
ลงสีน้อยเอาไปสีอ่ะ
ครับครับ
มันตากบ่ได้มันเหม็นอ้วนไปตากไสนี่ก็บ่มีร้าน
สมัยก่อนควายไถนานี่ ปลาขี้คาดเนาะตลอดเนาะ
โอ้ไปขาดแล้ว
<laughs> ม่วนหลายบ่ครับ แล้วไอ้ยามเกี่ยวข้าวนี่ปลาอิหยังครับปลาขอนติตลอด
ย้ำเจ้าเขาเนี่ยก็เอิ้นป่าคอน
ปลาขอน
ป่าอวยป่าอวยลงนาป่าอวย้ป่าอวยหาวัง
โอ ครับ
ใส่ส่วนใส่ใส่ไว้
โอ
นะ
้ เขาเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วก็มีปลาขอนกินเนาะตลอดเนาะ
อืม
ครับโอ้
พอได้กินพอได้
ครับ
กินได้อยาก ยำเฮ็ดนาก็สบายไปอย่างนึงมันก็ บ่แต่พอเขาบ่แม่นคนรวยเขาบ่แม่นคนจนแต่ว่าเขาพอได้กินเขานะ
ครับ ครับครับครับ
ยี่รวยไปยัง
บอกง่ายๆมีพออยู่พอกิน แต่ว่าขอให้มีความสุขเนาะ
โอ้เขาสิออกไปนั้นได้หรือเขามีแต่
แม่นบ่
สังขารกับกินข้าว ถามกันเลี้ยงข้าวได้งามเนาะถือว่าเลี้ยง
ครับ
บ่ว่าเลี้ยงเงินเนาะ
ยากดีมีจนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะตู้เนาะ
โอ้ย
ครับ แล้วก็
บ่อันซ้อน
ครับ
น้ำน้ำตัวก้ามาเบิ่งอีกเด้อ
ครับ
น้ำตัวก้าควายมาเบิ่งตู้มาเบิ่งบ้านก้า บ้านแบบใดเฮ็ดแบบใด มันมันง่ายๆ
บัดนี้อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก่อนนะกีบเด้นะ
เอิ้นเอิ้นเป็นจีบบ่ทันได้พาน่ะ
อันนี้กีบอ๋อ
ยังอยู่สองจีบสามจีบน่ะ
ครับครับ อันนี้
นี่บ่ทันได้พาเป็นตอก วันนี้ที่เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ละ
ครับ
รูปแล้วเหรอ ปั๊บ
อันนี้คือของเราเนี่ยนะ
เออเนี่ย เออไปนี่ก็ได้นะ
บ่บ่ต้องบ่ต้องเหลียวเบิ่งก็ได้
เออเจ้ามือนี่มือนี่มือมือมือกับไม้กับมีดนี่
<laughs>
ยายละห่าง
ว่าไงจักตอกไปน้ำคุยไปน้ำได้เลย
เออคุยไปได้ว่ามันคุย
แต่คันผู้ใดไอ้บ่คล่องนี่ต้องเหลียวเบิ่งในเรื่องสั้นนี่อาจสิบาดมือได้บ่ครับ
อืม มันจะบาดมือ
บ่บ่ควรประมาทเนาะตัวเนาะ
บ่บ่
ครับ
อยากให้ผู้ผู้บ่เคยอยากให้มองมือเพราะว่าเฮา
ครับอยากให้เห็นอยากให้เบิ่ง
หาเฮาหาหาเฮาได้ไปทั้งคุกทั้งผู้หามีจุได้ปูได้ปลาได้บ่มีมีดบ่มีเชือกบ่
ครับครับ
มีมีดเอาไปอยู่ต้องตัดตอก
โอ้ นี่คือ เป็นความรู้เลยเนาะครับอันนี้ครับครับครับ
อ่ะ
ที่เฮ็ดหยังครับน่ะที่เอา
พยายามใส่
ถังไป พยายามใช้แล้วโอ้
ซุ้มนี่ก็เดี๋ยวปล่อยลงนี้
โอ้ไอ้ปลาน้อยเฮาสิปล่อยนะครับเนาะอ๋อครับครับครับ
เออ ที่เกี่ยวปลาก่อนค่อย ค่อยที่ไปยามใกล้น่ะเอาไว้เนี่ย
มีดเอาไว้
เอามีดวางไว้ครับ
อืม
ฟันบวกให้ปลากินก่อน
อืม
ตู้ยุงสี่เบิดสี่
โอ้ ครับ
ท่านเขาได้ไปมาขอกับว่าได้ปลาบ่ได้ ได้อย่างมากินได้ปลาได้บักพริกได้บักแกง
ครับ
ไม่บอก
อันนี้คือสิเกียปลานะครับเนาะนี่เป็นอาหารปลาเฮาเนาะ
อันนี้เกียปลา เกียปลาเกียปลา
คือปวกครับโอ้ ดีหลายครับ
เดี๋ยวนะ
จากธรรมชาติแล้วตัวเนาะบ่ต้องใช้เงินนะครับเนาะโอ
ธรรมชาติเบิดเออ้ เขาไม่ได้ขายเขาพอได้กินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ครับ
หาลูกชูหลานกินชูแม่กินปากเจ้าของ
โอ้ ครับ
คนอื่นก็มาเห็น เขาก็ว่าเขาเลี้ยงปลาคนอื่นมาเห็นเขาก็ว่า อยากอยู่ อยู่ได้จังไดอายุรอมันมีแต่อยู่ในป่ารถเขาก็บ่อยากได้
ครับ
เงินเขาก็บ่อยากได้หลาย
ครับ
เขาบ่ต้องการ เขาอยากได้เข้าหลายๆพวกครับแนวกลับหลายๆพวกอยากได้อยู่เงินปัจจัยแต่ว่ามันเปลี่ยนไปบ่ได้ในความคิดเขาน่ะ แต่มองใดนี่เขาให้ผู้ละหมื่นนี่ก็ยังรอดตายไปแล้ว
ครับ
เนาะจากล้านของใจมาหนึ่งราษฎรน่ะ
ครับ
เขาไปจากได้หลายบ่ได้
ครับ
ให้พอดีพออยู่พอกิน
ครับ
พอไปพอมา
โอ้
เนี่ย
ซ้ำนี่ครับครับ
ปั๊บ นี่เห็นบ่
โอ้อันนี้คือเขาห้อยไปก่อนนะครับเนาะคล้องไว้โอ้ครับ
ปั๊บบ่ เมื่อแรงเขาก็ไปเจียอีกปั๊บนั่นบ่
ครับโอ
เนี่ย้ ปั๊บนี่เห็นบ่
ครับ
มาเจ้า
ครับ ครับไปพี่น้องไปน้ำเราไปเบิ้งเราเกียปลาครับ
มามามา
โอ้ ธรรมชาติอีหลีครับพี่น้อง
มาเด้อล่ะเอ้ย
ปลานี่ก็บ่แม่นอาหารปลานะครับเป็น
มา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 เจ้าไปอยู่ก่อพุ่น
ปวกครับเราบ่ได้ซื้อ
เจ้าไปอยู่พุ่น
ครับ ครับโอ้ครับคักขนาดครับตุลอดครับโทษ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 
จะเข้าครับ
ครับโอ้ครับ
ให้ป่ามาก่อน
โอ้
ให้ป่าร้อยมาก่อน
ครับ
มันที่มาหรอก
โอ้มีความสุขขนาดครับแบบนี้ครับ
นั่นนั่นมันมันมัน
โอ้ครับครับ โทษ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  ดีไลครับดีไล ธรรมชาติหลายแบบนี้ปวกเขาก็ได้มาจากธรรมชาติโปรตีนชั้นสูงเลย อืม
มันจะเลยมาไปเสียว่าคือมือตัว
ครับ ครับเดี๋ยวก็มาเออเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
มาเริ่ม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 มาแล้ว เห็นบ่เห็นบ่
ครับเห็นอยู่ครับเห็นอยู่
นั่นแหละ
โอ้เบิ่งซอยกันนะพี่น้องเด้อ
ป่านี้บักใหญ่ไปใส่บ่
ครับ
อ่ะ
บ่มีความสุข ก็บ่รู้สิว่าจังไดเนาะกับการใช้ชีวิต ครับ สบายใจครับทุกรอดครับ
ทำไมทำไม
สบาย <laughs> ครับโอ้สะอ่อนปลาเจ้าครับสะอ่อนปลาเจ้า
บ่ยุ่งกับผู้ใด
ครับ
ขอให้ได้
ส่วนหลายก็เป็นปลาบืนมาเนาะครับเนาะเฮาบ่ได้เอามาปล่อยอย่างทั้งไหนเนาะ
บ่แล้วบ่แล้ว
เป็นปลาธรรมชาติ
อ่ะ
ครับโอ้ บืดยืดจิน
บ่อึดบ่อึด
ครับ
บ่เรื่องแนวกินบ่อึด
ครับ เงินทองนี่
บ่มี
บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะบ่เป็นหยังครับตลอดครับ
เออ บ่มี ผู้ใดที่มาอยู่นำเฮาหลานบ่แม่นบ้าอันเขาจะมาอยู่จังไดอันเขาจะมาอยู่จังไดจังเฮามาอยู่จังซี่เขาจะมาคนอื่นเขาจะมาอยู่นำเฮาได้จังไดอ๋อเจ้าว่า
โอ้ โอ้ บ่ บ่ได้บ้าครับผมว่าเป็นความสุขแบบนึงเด้ที่มาอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้
เออ เฮาก็อยู่จังซี่ล่ะ
ครับครับ
เฮาบ่ได้อิหยังว่าเฮาสิมื้อกินเฮาเอาเฉพาะกินเฮา
ก็ ครับ โอ้สะอ่อนครับสะอ่อน
ตัวใหญ่บ่มาจักไปไสมัน
ย่านผมไหมครับย่าน
บ่ย้านนะ
นะโอ้ นี่ก็ใหญ่เด้อครับปลากระเดิดมีแต่บักใหญ่เลย
เขาพอได้กิน ไปบ้านปั๊บเขาเต็มแล้วเนี่ย มานี่ เขาเต็มทงน่ะย้ำเจียวอ่ะ น้ำก็เต็มสาน่ะย้ำน่ะย้ำแรงมันก็ธรรมดาน่ะ แล้วอยู่ที่เหรอเขาไม่ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะ น่ะป่านนี้หน่อยป่านนี้หน่อย
ครับ
นั่นร้อยร้อยหลังเขียวน่ะ
โอ้ ครับครับ
นั่นมันจะเสียบสวบเงี้ยไว้นั่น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 คู่นั่นคู่ตามตกนั่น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 
โอ้ ครับ
ขึ้นไว้ไว้คู่นั่น
โอ้เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
นั่นนั่นนั่น
เออเห็นอยู่ครับ
ว่าสี่ตัวห้าตัวว่าป่านนี้หน่อย
โอ้ ครับ
แม่มันจักไปแสงวะ
โอ้
พี่รู้แม่พี่รู้เสีย
แม่นบ่ครับ
อืม
โอ้ ปลาคอกวนแล้ววะนะครับ
อยู่กันนะน้ำกันนะ
ครับอยู่น้ำกันนะครับเนาะ โอ้ใหญ่ครับนี่ <laughs> สะอ่อนครับเนาะ
ลูกไปแต่บ่ได้มัน มันติดตาอยู่เพราะว่าเขาเฮ็ดเขาสร้างเขาแปลง
ครับ
เขาเฮ็ด
นี่ก็พอแล้วครับบ่อึดอยู่อึดกินเฮาอยู่จังซี่เฮาก็มีความสุขเนาะกับไร่กับนากับป่ากับเขาเฮา
ตอนนั้น อ้าวห่วยละ
ครับพี่น้อง ไปเบิ่งเรายามไซนะครับเนาะเราใส่ไซไว้ ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับพี่น้องครับ อันนี้โอ้เขางามขนาดครับตลอดครับอันนี้เฮ็ดหยังครับนะอัดน้ำนะ
อาบน้ำอาบน้
ครับโอ้ครับนี่อัดน้ำนะแล้วพี่น้องเด้อ
ำน้ำมันหัว
โอ้เข่าสมบูรณ์สูงดีไรครับเนาะท่วมหัวเลยครับท่วมหัวเลยโอ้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 
สูงสูงสูง นี่เขาก้มแล้วนะ
ครับครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะตลอดเนาะ
ข้าวเหนียวเบิ้ลละ
ครับครับ เข่าก็เริ่มออกห่วงออกหางแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้สะอ่อนเข่างามไรครับตลอดครับ สะอ่อนเข่าเจ้างามไร
นี่
ครับ
นี่เขาเอื้นเขา เขาอันนั้น
เข่าเนี่ยครับ เข่ากอคอหกมันบ่
เขามันซุ้มเนี่ย
โอ้เข่าซุ่ม
เขามันออกแล้ว
โอ้โอ้
เขามันเป็นนั่นเป็นน้ำนม
อัน โอ้อันนี้เข่าเป็นน้ำนมมันนี่เป็นที่นะครับเนาะ
เออเขาเป็นน้ำนมมันมาทันได้แก่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
อีก
ใบใบมันเริ่มเหลียงแล้วนะ
อีกดนไปได้แก้บัดนะว่าขั้นเป็นแบบนี้เหรอ
น้ำแห้ง
น้ำแห้งนะครับเนาะ โอ้ใส่ใส่ไว้นี่บ่ครับ
นี่ละ
โอ้อ่า โอ้ครับ เบิ่งเรายำใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ
ฉันก็ไม่อยากมาอยู่อยากคิดใช้ชีวิตแบบนี้สิ
ครับโอ้มีความสุขบ่ครับ โอ้ครับเขาทาขนาดเลยใส่ใส่นี่เขาเอิ้นใส่ตะพูดแล้วนะครับเนาะใส่ตะเกา
หรือแต่พ่อแม่พ่อแม่เขาเฮ็ดเท่านั้น
ตะปูตะปูครับ โอ้ครับครับ
เขาเขาเขาก็มาใส่
คู่มือนี่หาเบิ่งยากแล้วเลยครับใส่ใส่ใส่หยังสิก็ได้ โอ้ครับครับอ่ะ
นั่น
โอ้โถ โถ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 
นี่แหละ
เข้าท่าขนาดครับโอ้โถโถ
ลงไปลงไป ลงไปนั่น
โอ้โถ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 
เห็นบ่
โอ้
ป่าเนี่ย
ได้หมกครับเนาะตุลอดเนาะโอ้ครับอ่ะ
อืม อืม
ปลากระเดือดปลาเล็กปลาน้อยก็
อืม
โอ้ดีไรครับดีไร
นี่ไปซื้ออย่างไรแล้วกินนะ
<laughs> โอ้ครับครับครับอ่ะ คือว่าแนวกินแนวอยากนี่เขาก็แทบบ่ได้ซื้อเนาะตลอดเนาะ
ก็บ่ซื้อกันหัว
ครับ ครับครับ โอ้ครับพี่น้องครับ สะอ่อนนะครับเนาะ
มือแรงซะเลยแรงที่ลงครับ
ครับ
น้ำหาไปแห้ง
ครับ
ไม่แห้งง่ายเลยน้ำมันไหล
ครับ
แบ่งกันที่หมกเนาะไอ้เอาไปหมกเลย้
โอ คักขนาดครับ โทษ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  โอ้พอได้อยู่ได้กินเนาะตลอดเนาะ
เออ
พอได้อยู่ได้กินครับ
ป่าบ่ต้องห่วง
ครับ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับอุดมสมบูรณ์หลาย ดีใจน้ำเจ้าตุลอดครับเข้างามหลาย <laughs> ดีใจน้ำดีใจน้ำงามเลยแต่ครับ เอาแบบพออยู่พอกินแบบ บ่อึดบ่อยากพอเพียงนะครับเนาะบ่ต้องรวย
เมื่อบ่
บ่ต้องรวยกระดอกกระเดียดคนเฮา
สามพันสี่พันเขาก็อยู่ได้รอบหารที่ไปหาอย่างที่แสนห้าแสน
ครับครับ ครับ
ครับพี่น้องครับ คนเฮาก็บ่ต้องมากมายอิหยังเนาะครับเนาะ คือจั่งอ้ายรอดเลาเว้ามานี่ก็ถูกเดะครับพี่น้องครับ เลายังให้วิชาจักตอกผมมาอีกครับพี่น้อง โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ไก่จะจับไก่ ให้จับไก่
อันนี้เด้อ
ทางทางทาง
ทางแบบไหนครับทางนี้เด้อทางนี้
ไง ไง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 เออนะมันออกแล้วนะแง่ไป ไงไป
เขาเอามาเอามือมังที่ได้ปะ
เออนั่นละละเอามาพี่ดึงไว้ดึงเออนะ
เอามังที่ได้